น้ำซุปหม้อเบอร์ใหญ่เลยนะครับ
อ่าจ้าลูก
วันละกี่หม้อครับเนี่ย
อ่าก็หมดคือจบลูก
หมดคือจบเลยนะครับ
หมดหมดคือจบไม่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 มีต่อหรอก
สองหม้อใช่ไหมฮะ
ใช่ลูกใช่อันนี้โจ๊กลูก
โอ้โห อ๋อโจ๊กนะอ๋อนี่ฮะเป็นโจ๊กนะครับ โอ้โหหม้อหม้อเบอร์ใหญ่มากโจ๊ก
อันนี้เต็มเต็มนะลูกทั้งหมดเนี่ย
น้ำซุปนี่คือหมดแล้วหมดเลยนะครับ โจ๊กก็วันละหม้อใหญ่เลยนะ อันนี้ชามเท่าไหร่ครับ
สามสิบค่ะ
สามสิบบาทนะครับ
แล้วก็ทุกอย่างใส่ไข่ไม่ผักหนึ่งชาม
อันนี้ข้าวเยอะ
อันนี้ข้าวเยอะ นี่นะ
แต่ก่อนผมขายไม่ใส่ไข่ยี่สิบบาท
ครับ
ผมมาเพิ่งมาขึ้นได้ไม่ถึงครึ่งเดือนนี่เอง
อ๋อฮะ
ช่วงที่หมูแพงเนี่ย
ช่วงที่หมูแพงเราก็ขึ้นนิดนึงนะครับ
ครับ ขอขึ้นมาอย่างละห้าบาท
ครับ วันนี้หม้อที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ยที่ตักขึ้นหม้อเล็ก
ห้าหกหม้อแล้วครับ
ห้าหกหม้อแล้วนะฮะ สวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะครับ ก็เป็นตลาดเช้าวันอาทิตย์นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน โจ๊กแม่อ้อย
ไม่อ้อยลูกยกไม่อ้อย
โคตรอร่อยนะครับ ร้านนี้ขายดี คนลุมเลยนะครับ ก็จะมีโจ๊กธรรมดา ยี่สิบห้า บาทใส่ไข่ สามสิบ พิเศษ สามสิบห้า บาทนะครับ มีโจ๊กไข่เค็มไข่เยี่ยวม้า สามสิบห้า บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับมีต้มเลือดหมูด้วยนะฮะมีราคาธรรมดา สามสิบห้า บาทพิเศษ สี่สิบห้า บาทนะครับ ลูกค้าเต็มโต๊ะเลยนะครับร้านนี้ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับขายที่นี่ทุกวันอาทิตย์เนาะ
ครับผมตลาดนัดวันอาทิตย์
เปิด ครับเปิดร้านกี่โมงครับ
เปิดเริ่มทานได้ตั้งแต่ตีสี่ครับ
ตีสี่เลยนะครับครับผมขายถึงกี่โมงครับ
เอ่อเก้าโมงก็หมดแล้วครับ
เก้าโมงก็หมดแล้วนะฮะครับผม ก็ลูกลูกตอนนี้ว่าเวลาหกโมง
ครับ
ลูกค้ามานั่ง ทานเต็มโต๊ะแล้วนะครับด้านหลังร้านนะฮะ
ใส่ไข่ไหมพี่
ใส่ใส่ผักใส่ขิงไหมลูก
เป็นโจ๊ก เจ้าอร่อยเลยนะครับมีต้มเลือดหมูด้วยนะฮะ เป็นโจ๊กนะครับผม
โจ๊กไม่ไข่ถุงหนึ่งกะเหล่าถุงหนึ่งพริกไทยใส่ได้ไหมคะ
ขายดีนะไม่ถึงเก้าโมงนี่คือ เก็บร้านแล้วนะครับ
ของหนูสามสิบลูก ช่วยด้วยนะลูกนะ
อันนี้ไข่ถุงไม่ไข่ถุง
อืมเออไม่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 ไข่กับกะเหล่าหนึ่งถุง เอาลูกอ่ะ ขอบคุณครับ พี่ใส่พริกไทยไหมคะ ของหนูเอา ห้าถุงใส่ไข่ไหมคะ แยกไข่ห้าถุงเลยเนาะโจ๊กห้าถุงแยกไข่ จ้า
เป็น
เกาเหลาสองถุง
ผมให้ดูนะครับ เป็น
อะไรนะ
วัตถุดิบของร้านนะครับอันนี้เป็น
เกาเหลา
อันนี้เป็นเลือดหมูใช่ไหมครับ
เลือดหมูอะ
ของพี่ห้าสิบ ห้าสิบห้าเดี๋ยวก็นะสามสิบห้าหกสิบ
อ๋อขายดีนะครับร้านนี้
ครับ
ถ้าเป็นโจ๊กก็ธรรมดายี่สิบห้าบาทนะใส่ไข่สามสิบบาท ขายดีทั้งสองอย่างเลยนะฮะ
แยกไข่ห้าใบ ของพี่นี่กำลังหนูกำลัง
ผมพาดูน้ำซุป
ไข่มาห้าใบ
อืม
ข้างนอกเอาที่ไม่จ่าย
โอ้โหน้ำซุปหม้อ ใหญ่เลยนะครับ
น้ำดีครับสวัสดีครับถ้าใครได้นะครับ ได้แล้วครับ ครับผมครับผมขอบคุณครับนะ
ก็เราที่ถุงหนู
หม้อโจ๊กนะครับ
ถุงร้อยห้าสิบ
อันนี้ของใครสองถุง
นี่หนึ่งของน้องร้อยห้าสิบกับอีกสามสิบห้าร้อยแปดสิบห้าหนู
ทำค่านะ
จ้าอันนี้ใส่พี่ก่อนห้าใบ
หมดยังลูกไก่มา ตากันใจตัดหมูให้แม่เร็ว รีบขายลูกป้าป้าจะได้ไปพักผ่อนกัน ไปจะป้าป้า
แล้วก็ต่อโจ๊กห้าถุงแยกไข่
อ่าแยกไข่แล้วก็กระเหลาหนึ่งถุง
เป็นโจ๊กนะครับ
ทอนห้าบาทให้นะ ของหนูบนโต๊ะไข่ชามไม่ไข่ชามห้าสิบหก หกสิบเดี๋ยวก่อนนะหกสิบกับเจ็ดสิบร้อยสามสิบ
พาเข้ามาดู ตัวนี้จะเป็นอะไรครับ
หมูจะลูกหมูหมัก
เป็นเป็นหมูหมักนะฮะครับผม
จ้าหมู
ร้อยห้าสิบห้าหนู
โอ้น้ำน้ำซุปหม้อเบอร์ใหญ่เลยนะครับ
อ่าจ้าลูก
วันละกี่หม้อเขาเนี่ย
อ่าก็หมดคือจบลูก
หมดคือจบเลยนะครับ
หมดหมดคือจบไม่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 มีต่อลูก
สองหม้อใช่ไหมฮะ
ใช่ลูกใช่อันนี้โจ๊กลูก
โอ้โห อ๋อโจ๊กนะอ๋อนี่ฮะเป็นโจ๊กนะครับ โอ้โหหม้อหม้อเบอร์ใหญ่มากโจ๊ก
อันนี้เต็มเต็มนะลูกทั้งหมดเนี่ย
เต็มเต็มเลยนะครับ
ครับลูก
ครับ แล้วก็จะเป็น
จ้ะ
หม้อน้ำซุปตัวนี้จะเป็นน้ำซุปของ
น้ำซุปของของเกาเหลารสเลือดหมูลูก
เอาต้มเลือดหมูนะฮะถ้าหมดแล้วคือหมดเลยนะครับครับผม
หมดเลยไม่ลูกชายเขาไม่ต่อลูก
ครับวันละหม้อเลยนะครับ
เพราะว่าน้ำเขา
แต่ว่าหม้อนี่คือหม้อใหญ่นะฮะ
ใช่ลูกเพราะน้ำเขาจะนิ่งให้น้ำ
ครับผม ตัวนี้จะเป็น
หมู
หมู
หมูเด้งไงลูกหมูอ่าใช่
หมูเด้งนะฮะหมูเด้งครับผม
ใช่ลูกใช่
ครับ
พริกไทยใส่ได้ไหมครับ
ขายขายที่นี่มานานหรือยังครับป้า
น้องแอนแม่ขายที่มานานยังวะลูก
อยู่นี่มายี่สิบปีแล้วนะ
ยี่สิบปีแล้วนะฮะโอ้โห
ใส่ไข่ไปกี่ถุง ใส่ไข่ไปกี่ถุง
ถุงเดียวครับถุงเดียวครับ
น้ำซุปนี่คือหมดแล้วหมดเลยนะครับ โจ๊กก็วันละหม้อใหญ่เลยนะ
ใส่ซอสในนี้ห้าอันน้ำส้มห้าอัน
อันนี้เป็นขิงนะครับทุกคนนะ
แล้วก็น้ำส้ม
ถ้าลูกค้าไม่ไม่เอาขิงนี่คือบอกได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับผมบอกได้ทุกอย่างฮะ
บอกได้ทุกอย่างเลยนะฮะ
ไม่เอาไม่เอาอะไรบอกเลยฮะ
แป๊บนึงวางบนโต๊ะก่อนลูก
ครับผม
เราก็จะเพิ่มอย่างอื่นให้
อ๋อครับ
มัดปากกันนะ
โอ้ทำไวนะฮะ
โอ้เหรอ แปลว่า แต่ว่าของคนนี้กินสี่สิบสามปีแล้ว มีแต่ อ่าเอามาขายกันสองร้อยสามร้อย
อ๋อถ้าเป็นโจ๊กจะใส่น้ำซุปนิดหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ลูกใช่เราจะ
ครับ
ก็สามร้อย
เราคนน้ำซุปด้วยลูก
ครับ
แล้วก็เกาเหลาถุงหนึ่ง
บางร้านเขาจะใช้งี้เลยเขาไม่ไม่มามาผสมเหมือนเราลูก
อืมฮะ
เกาเหลาเกาเหลาเกาเหลา
เขาจะทำแบบง่ายๆขายแต่เราไม่ได้ลูก
ครับ
น้องเอาเก็บตังค์นะลูก อย่างเงี้ยลูกค้าเนี่ยเขามากินประจำเลยลูก
ฮะตัวนี้ลูกค้า
ใช่เขาจะกินประจำเขาจะเออเขาจะรู้
มากินประจำเลยนะ ร้านเปิดตีสามเนาะ
แล้วก็โจ๊กใส่ไข่ชามหนึ่ง
เขาต้องเตรียมเลยประมาณนั้นนะลูกใช่ลูก
ใช่ไหมครับแต่ว่าเริ่มทานได้ก็ประมาณประมาณตีสี่ตีห้าลูกค้าก็มานั่งทานแล้วครับ
ถ้าตีสี่ก็ได้ได้แล้วลูก
โจ๊กใส่ไข่ชามหนึ่งแล้วก็โจ๊กไม่ไข่ข้าวเยอะชามหนึ่ง
มีทั้งโจ๊กมีทั้งต้มเลือดหมูนะฮะ
อันนี้ถ่ายไปไหนลูก
อ่าลง YouTube ครับ
อ๋อยูทูบ
ครับผม มีขายที่อื่นไหมครับนอกจากที่ตลาดเช้าวัดไร่ขิง
มีหน้าโรงเรียน
หน้าโรงเรียนวัดไร่ขิงนะลูก
หน้าโรงเรียนวัดไร่ขิงนะฮะ
ตลาดนัดที่เขาขอให้มาตั้งช่วยกัน
อ๋อครับผม
ที่ที่เดิมอยู่ที่หน้าโรงเรียนลูก
หน้า
หน้าโรงเรียนไร่ขิง
ก็
หน้าโรงเรียนวัดไร่ขิง
ใช่ลูกตรงช้างอ่ะตรง
จะขาย ครับจะขาย
ไข่ขอข้าวเยอะ
ทุกวันเลย
ครับ
ใช่ลูก
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ่านาที
ทานตีทานได้ตีห้าแปดโมงครึ่งหมดแล้วครับ
ถ้าเป็นหน้าโรงเรียนนะอ๋อ
ใช่ใช่
แสดงว่าถ้าวันอาทิตย์เราจะมาขายที่นี่
ก็เจ็ด ใช่ลูกใช่
ที่นู่นไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย
จะขายที่นู่นจันทร์ถึงเสาร์
ใช่ลูกไม่ได้ขาย
ไม่ไข่
อ่าจันทร์ถึง
อ่ะไข่ชามหนึ่งไม่ไข่ชามหนึ่ง
จันทร์ถึงศุกร์ลูก
จันทร์ถึงศุกร์นะครับผม
ไม่ไข่ขอข้าวเยอะ
ถ้าเป็นโจ๊กก็จะใส่น้ำซุปให้แบบนี้นิดนึง
อ่าไม่ไข่ ไข่
ไข่มาก่อนชามหนึ่ง
นี่นะครับถ้าทานที่ร้านนะครับผมขอดูหน่อยนะครับ
ครับ
อันนี้ชามเท่าไหร่ครับ
สามสิบค่ะ
สามสิบบาทนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งทานที่ร้านนะฮะ
อะไรใส่ไข่ แล้วก็ทุกอย่างใส่ไข่ไม่ผักหนึ่งชาม
อันนี้ข้าวเยอะ
อันนี้ข้าวเยอะนะ อันนี้เพิ่มข้าวใช่ไหมครับราคาเท่าไหร่
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่ห้าเท่าเดิมครับเพิ่มมาก็ยี่ห้า
ครับ
แต่เราก็เพิ่งมาขึ้นนะลูกธรรมดาเราขายแค่นั้นเองลูกมาขึ้นเนี่ย
ครับ นี่นะ
ก่อนผมขายไม่ใส่ไข่ยี่สิบบาท
ครับ
ผมมาเพิ่งมาขึ้นได้ไม่ถึงครึ่งเดือนนี่เอง
อ๋อฮะ
ช่วงที่หมูแพงเนี่ย
ช่วงที่หมูแพงเราก็ขึ้นนิดนึงนะครับ
ครับ ขอขึ้นมาอย่างละห้าบาท
ครับ วันนี้หม้อที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ยที่ตักขึ้นหม้อเล็ก
ห้าหกหม้อแล้วครับ
ห้าหกหม้อแล้วนะฮะ ตีห้าทุกคนนะครับ นี่หม้อที่หม้อที่หกแล้วนะฮะตัวเนี้ย
นี่อ่าเดี๋ยวแบบจะพูดอะไรวะลูกอ่าตอนนั้นฝรั่ง
ถ้าเป็นหม้อแบบนี้ถ้าถ้าเราตักมาใส่เงี้ยประมาณกี่หม้อครับ
ฝรั่ง
อันไหนฮะ
ถ้าตักใส่หม้อนี้ประมาณกี่หม้อ
ทำแม่ตรงนู้นอ่ะ
สิบหม้อเลย
ประมาณสิบหม้อได้นะ
สิบสิบเอ็ดสิบสองหม้อ
โอ้ครับผมสิบสองหม้อเลยนะ
โจ๊กทุกอย่างไม่ตับชามหนึ่งโจ๊กทุกอย่างไม่ผักก่อนชามหนึ่ง
ใครที่มาเที่ยวตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะตอนนี้ วันอาทิตย์นะฮะทุกคนร้านนี้ รับรองนะไม่ผิดหวังแวะมาอุดหนุนได้นะครับ ขายมา ยี่สิบปีแล้วนะครับที่นี่
เมื่อกี้ ขายได้แก้วแรกของ
ถ้าเป็น
แก้วสองนะค่าไฟ
วัน จันทร์ถึงศุกร์จะขายที่หน้าโรงเรียนเช้าวัดไร่ขิงนะครับ
เอออะไรนะ
ทุกอย่างไม่ผักชามหนึ่ง แล้วก็เกาเหลาพิเศษชามหนึ่ง ทุกอย่างไม่ผักชามหนึ่งแล้วก็ทุกอย่างไม่ตับชามหนึ่ง
อะไรลูก
ร้าน
ว่างๆไปขายที่ร้านแม่อ้อยได้นะ
โจ๊กแม่อ้อยคนไหนแม่อ้อยครับ
นั่นแหละครับ
คนนี้นะคนนี้นะคนนี้แม่อ้อยนะครับ
แต่แม่ขายอยู่ในโรงพยาบาลนี้ให้ลูกแล้วแม่ไปขายอยู่ในโรงพยาบาลสามพราน
ครับผม
ว่างๆไปถ่ายทำแม่แม่ขายดีอาหารตามสั่ง
ครับผมโอเค
แม่ขายแม่ขายดีลูก
ครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่
ใช่ลูกใช่
ที่ร้านประจำครับ
ลูกครับ แต่ข้างในนู้นแม่ขายอาหารตามสั่งไม่ได้ขายอย่างนี้
ครับผมขายอาหารตามสั่งด้วยนะ
ใช่
สาม
ในโรงพยาบาลนะลูกไม่อยู่ในโรงพยาบาล
ครับ ครับผม
ทุกอย่างไม่ตัด
อืม แล้วก็เกาเหลาพิเศษชามหนึ่ง
ใส่ไข่ปะ
ใส่
จอดติดอะไรกันนะที่เดิน
ลงของ
แล้วก็
เกาเหลาพิเศษ แล้วก็ทุกอย่างใส่ไข่ถุงหนึ่ง
เกาเหลานะครับพิเศษนะครับ
ถุงหนึ่ง ค่ะ
เกาเหลาพิเศษก็ราคา สี่สิบห้าบาท ราคานี้น่าจะปรับขึ้นเพิ่งเพิ่งเพิ่งปรับใช่ไหมครับ
ครับปรับเพิ่มเพิ่มปรับทุกอย่างเลยครับ
ครับผมก่อนหน้านี้น่าจะสี่สิบเนาะ
หมูเลือดตับนะ
ครับพิเศษสี่สิบ
เพราะว่าราคาหมูขึ้นนะครับ
โจ๊กทุกอย่างใส่ผักถุงหนึ่ง
พิเศษนะครับทุกคนนะราคา สี่สิบห้าบาท
ทุกอย่างใส่ผัก
ถุงหนึ่ง
ใส่ทุกอย่างนะ
อ่าแล้วก็ทุกอย่าง ทุกอย่างไม่ไม่ผักถุงหนึ่งเอาแค่หมูไข่ตับ หมูไข่ตับไม่ผักถุงหนึ่ง
ใส่ไข่ หมูไข่ตับ
อ่าไม่ผักแล้วก็เกาเหลา เลือดหมู เลือดหมูแล้วก็ตับ เอาเลือดเอาหมูเอาตับ ขอบคุณค่ะ
ใส่ไข่
ใส่
ไข่สองถุง
แล้วก็เอาเกาเหลาอ่ะ
อ่าเกาเหลาไม่เอา
ถุงนะถุงนะ
อ่า
ดูจาก การขายนะอร่อยแน่นอนนะครับลูกค้า มาซื้อไม่ขาดเลยนะครับ มาช้านี่คือไม่ได้กินนะประมาณเก้าโมงของหมดแล้วนะครับ
แล้วก็พี่หน้าร้านมาก่อนปะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไข่สองถุงใส่ถุงไม่เอาขิง หนูใส่พริกไทยไหมลูก ของหนู หกห้าลูก ขอบคุณค่ะ อีกถุงไม่ขิงใส่พริก
นั่นแหละอันนั้นไม่ขิง
แล้วบนโต๊ะอะไรนะคะ ไม่มีนะไม่มีโต๊ะไม่มีนะแล้วก็ต่อพี่ใส่แว่นหน้าร้านก่อนแป๊บนะพี่นะ หนูใส่รวมกันนะขิงไม่ขิงดูที่ก้นถุงนะ ของพี่เอา
โอ้โหลูกค้าเยอะมาก
ใส่ไข่สองถุงทุกอย่างนะคะ ใส่ไข่สองถุงทุกอย่าง
จ้าแป๊บหนึ่งนะครับ
เป็นหมูเด้งนะหมูนุ่มเลยนะครับ
ต่อจากพี่คนนี้ใครคะ พี่ใส่พริกไทยไหมคะ
ต่อครับ
เหลาถุงหนึ่ง ของพี่หกสิบ
ขายดีมากนะครับ
เท่าไหร่สามห้า
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิป เราจนจบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนฮะร้าน โจ๊กแม่อ้อยนะครับ ตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะฮะทุก วันอาทิตย์นะครับผมร้านเปิดตั้งแต่ ตีสามแล้วก็นั่งทานที่ร้านได้ก็ประมาณตีสี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอบคุณที่ติดตามคลิปเราจนจบก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอใหม่สวัสดีครับผม